สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ผ้าไหมลายสกาเนิร์ก สกาเนิร์กก็คือเกล็ดเต่านะคะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านทอหกตะกอลายลูกแก้ว ลายเล็กละเอียดปราณีตมากนะคะ เห็นไหมคะ ลายเล็กๆ มัดถี่ยิบเลยค่ะ แทบไม่มีช่องว่างเลยค่ะ ผ้าแบบนี้ตอนย้อมจะย้อมยากมาก แล้วตอนทอก็ต้องใช้สมาธิสูงมาก เพื่อที่จะจัดลายให้เป็นระเบียบนะคะ ลายละเอียดมาก ละเอียดถี่ยิบ สีจริงของผ้าจะไม่สดเท่ากับในคลิปนะคะ ผ้าโทนนี้สีนี้แต่สีจริงไม่สีจัดเท่าในคลิป สีจะดูไม่ฉูดฉาดนะคะ สีจริงจะเป็นช่วงนี้ค่ะ เป็นสีจริงของผ้า ผ้าทอปราณีตมากนะคะ ริมผ้าเรียบสวย ลายผ้าตรง ไม่มีลายผ้าเกินมาเลยนะคะ สังเกตง่ายๆจากขอบเส้นสีขาว ที่ทอตรงเชิง คั่นระหว่างท้องผ้ากับเชิงนะคะ เป็นเส้นตรงเลย แล้วส่วนใต้ขอบขาวก็จะเล่นลายนะคะ เป็นลายโกนกระแอ๊เล็กๆ จุดเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ผ้าแบบนี้เวลาย้อมสีจะลำบากมากนะคะ เพราะว่าเชือกที่มัดเนี่ยจะถี่มาก แทบไม่มีช่องว่างให้ขยี้ผ้าให้ขยี้เส้นไหมให้สีซึมไปเลยนะคะ ต้องใช้การนวด การทุบ การขยำ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ ในการย้อมผ้าผืนนี้ ตอนทอก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องทอแบบจัดลาย ต้องดูความแม่นยำของลายนะคะว่าเส้นไหมที่สอดไปแต่ละกระสวยเนี่ย จะได้ลายที่ตรงไหม จะได้ลายตามรูปแบบของผ้าหรือเปล่านะคะ ไหมบ้านทอหกตะกอลายลูกแก้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นขอบ เห็นไหมคะ ขอบริมผ้าเรียบร้อย สวย ไหมเส้นเล็กๆนะคะ ไหมบ้านเส้นเล็กๆ ผ้าดูสวยคลาสสิกเรียบร้อยนะคะ นี่คือสีจริงเป็นช่วงนี้ค่ะ ท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายกันมาได้นะคะ 4,700 บาทค่ะ ไหมบ้านนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ หรือมีข้อคิดเห็นแลกเปลี่ยนอย่างไรก็แนะนำมาได้เสนอแนะมาได้นะคะ ยินดีรับฟังและก็ยินดีปรับปรุงตามคำชี้แนะของท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ